สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมไร่นาสวนผสมนะครับ อยู่ใกล้เขตป่าอนุรักษ์ผาแดง ชั้นแรกของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว คือภูเขาลูกที่เราเห็นนะครับ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้นานาพันธุ์ และก็สัตว์ป่าอีกมากมายเลยนะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์ที่เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ 23 ไร่ 2 งาน 47 ตารางวา พิกัดอยู่ที่ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เจ้าของขายในราคาไร่ละ 85,000 บาท ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ลักษณะของพื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่เนินสโลปสองข้าง เป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับ ส่วนทางตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นที่นานะครับ เป็นพื้นที่ไร่นาสวนผสม เหมาะที่จะทำเป็นโคกหนองนา ทำการเกษตร ปลูกบ้าน ทำบ้านสวนนะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะกว้างอยู่ที่ประมาณ 135 เมตร ก็คือฝั่งทางด้านนี้นะครับ เข้าออกได้ 2 เส้นทาง และก็ทางด้านหลังแปลงที่ดินของเรา ถนนมาถึงด้านหลังพอดีเป๊ะเลยนะครับ ด้านหลังกว้างอยู่ที่ 74 เมตร การเดินทางสะดวกสบายเข้าออกได้ 2 เส้นทางเลยนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งทางขวา ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาที่ดินนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นเนินนะครับ เป็นภูเขาลูกเล็กๆนะครับ เป็นเนินสูง เหมาะที่จะสร้างบ้านปลูกพืชนะครับ ปลูกต้นไม้ ตอนนี้ทางเจ้าของก็ได้ปลูกต้นยูคาลิปตัสไว้เต็มพื้นที่ทางด้านบนเลยนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งทางขวา ยาวอยู่ที่ประมาณ 278 เมตรนะครับ ส่วนทางด้านหลังก็จะเป็นฝั่งทางด้านนี้ กว้างอยู่ที่ 74 เมตรนะครับ ถนนสาธารณะมาถึงด้านหลังพอดี ฝั่งทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีสระน้ำขนาดประมาณ 2 งานลึกประมาณ 3 เมตร ตอนนี้มีน้ำอยู่นะครับ ส่วนพื้นที่ด้านล่างเป็นที่นานะครับ ก็ทำนาได้ทุกปีนะครับ ดินดี น้ำดี อากาศดีด้วยนะครับ ฝั่งทางด้านนู้นก็จะเป็นเนินสโลปลาดเอียงนะครับ เป็นพื้นที่เนินสโลปลาดเอียง ไม่สูงเหมือนฝั่งทางด้านนี้นะครับ ทางเจ้าของก็ได้ปลูกต้นมะขามหวานไว้ก็ประมาณ 10-20 ต้น อายุประมาณ 7 ปีนะครับ แล้วก็ปลูกยูคาลิปตัสต้นเล็กๆไว้อยู่นะครับ ส่วนพุ่มไม้กอไผ่ที่เราเห็นก็จะเป็นสระน้ำขนาดประมาณ 1 ไร่ลึกประมาณ 3 เมตรนะครับ ฝั่งทางด้านนู้นเป็นพื้นที่ลาดเอียงสโลปนะครับ ไม่สูงไม่ชันนะครับ ก็เหมาะที่จะสร้างบ้านปลูกต้นไม้ทำการเกษตร ฝั่งทางด้านนู้นเจ้าของก็ปลูกต้นยูคาลิปตัสเล็กๆไว้นะครับ ปลูกไว้เต็มพื้นที่แล้วนะครับ อยู่ไม่ไกลจากชุมชนหมู่บ้านนะครับ ห่างจากชุมชนหมู่บ้านก็ประมาณ 2 กิโล ไฟฟ้าก็ประมาณ 1.5 กิโลนะครับ แยกจากถนนเส้นหลักหมายเลข 2275 เข้ามาประมาณ 6 กิโลนะครับ ส่วนตลาดอำเภอหล่มสักก็ประมาณ 24 กิโล จังหวัดเพชรบูรณ์ 38 กิโลนะครับ ส่วนแหล่งท่องเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเขาค้อ 46 กิโล ภูทับเบิก 53 กิโล และกรุงเทพมหานคร เริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 379 กิโลนะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินที่เป็นไร่นาสวนผสมนะครับ อยากจะอยู่เงียบๆสงบๆก็ขอแนะนำที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอน ทำการเกษตรได้ดีเลยนะครับทำทั้งไร่ทำทั้งสวน ทำนาได้ทุกปีเลยนะครับ อยู่ใกล้ เขตป่าอนุรักษ์ผาแดง ชั้นแรกของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวด้วยนะครับ เป็นภูเขาลูกสวยๆลูกนี้เลยนะครับ มีภูเขา ล้อมรอบเลยนะครับ ทางด้านหลังก็จะเป็น ภูเขาเขตอุทยานแห่งชาติ น้ำหนาวนะครับ เป็นเขตป่าอนุรักษ์ผาแดงชั้นแรก วิวเขาสวยๆเลยนะครับ ถ้าหากเราเอาต้นไม้ออกนะครับ ก็จะมองเห็นวิวภูเขาได้ล้อมรอบเลยนะครับ ฝั่งทางนี้ก็เป็นภูเขาสวยๆเลยนะครับ ถนนทางด้านบนนะครับ ไม่ใช่ถนนสาธารณะนะครับ เป็นถนนในแปลงที่ดินของเรานะครับ ถนนสาธารณะก็จะอยู่ฝั่งทางด้านนี้ก็คือทางด้านหน้า เรายืนอยู่ตรงนี้แผนกล้องไปก็จะเห็น พื้นที่ของเราทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเราอยู่ทางด้านบนเป็นที่สูง แนวเขตแดนของเราก็จะเป็นแนวต้นไม้พุ่มไม้กอไผ่ยาวไปเลยนะครับ มองได้ชัดเจนนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะเข้ามาดูพื้นที่จริงนะครับ ติดต่อสอบถามนัดชมพื้นที่ได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หมายเลขนี้แอดไลน์ได้ด้วยนะครับ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ